ถ้าเราเหนื่อยใจ จิตตก หรือหมดพลังเมื่อไหร่ เดินเข้าป่าอยู่กับธรรมชาติ คุยกับต้นไม้ นั่งหลังพิงต้นไม้ ไม่ต้องไปไหนไกลก็ได้ แค่เดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือสนามหญ้าที่บ้าน หรือนั่งเล่นที่ระเบียง มองออกนอกหน้าต่าง แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ การอยู่กับธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำไหล ฟังเสียงลม แล้วคุณจะพบว่าความสงบไม่เคยหายไปไหน บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบ ธรรมชาติคือที่พักของใจ ลองปล่อยให้เท้าเปล่าสัมผัสพื้นดิน มองท้องฟ้า มองเมฆ มองแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านใบไม้ และปล่อยมือจากความกดดันที่คุณสร้างให้ตัวเอง เราไม่ต้องแข็งแกร่งทุกวันก็ได้ รักตัวเองให้มากพอ หันมาดูแลตัวเอง คุยกับตัวเอง คุยกับธรรมชาติ ธรรมชาติไม่เคยตัดสินใคร ไม่ว่าคุณจะร้องไห้หรือหัวเราะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ธรรมชาติจะโอบรับคุณเสมอ ธรรมชาติจะช่วยเยียวยาจิตใจคุณ โลกนี้ยังมีมุมสงบ รอให้คุณกลับมาเป็นแค่คุณ โดยไม่ต้องแบกอะไรเลย อย่าลืมนะ แม้ในวันที่คุณรู้สึกสับสน แม้ในวันที่ใจคุณเต็มไปด้วยคำถาม คุณยังมีธรรมชาติอยู่ข้างๆ คุณยังมีใจดวงนี้ที่ยังเต้นอยู่ เพื่อบอกว่าคุณยังมีคุณค่า และคุณยังเดินต่อไปได้ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยหัวใจที่ยังเต็มไปด้วยความหวังนะคะ